ผมก็ได้ดูจบไปแล้วนะผมหนังที่จะกอบกู้จักรวาล dc อย่างซูเปอร์แมนนั่นเอง ซึ่งถามว่ามันจะกอบกู้จักรวาล dc ได้ไหม ผมก็บอกเลยว่า มันต้องขึ้นอยู่กับดารายได้อะนะ เออ ถ้ารายได้ดีมันก็อาจจะกอบกู้ได้จริงถึงถ้าเกิดว่ารายได้ไม่ดีมันก็เออนั่นแหละ น่าจะแบบกอบกู้ไม่ได้แล้วอะ ก็คือว่าซูเปอร์แมนนะครับผมผมได้ไปดูจบมาแล้ว และผมไปดูพากย์ไทยด้วยนะ เออ นี่ไม่ใจถึงเลย และแบบผมได้เห็นแบบก่อนที่ผมจะไปดูอ่ะ ก็คือแบบผมเห็นเต็มโซเชียลเลยแบบว่า ผมดูรอบเที่ยงใช่ไหมแต่ว่ามันจะมีพวกก่อน ก็คือถ้าเป็นหนังนี่คือรอบสิบโมงคือรอบแรก แต่ว่าผมอาจจะไปดูรอบเที่ยง ก็คือว่าไอ้พวกที่ไปดูสิบโมงอ่ะมันก็จะมาแบบ อ่าโพสต์ใน Facebook บอกนี่ อ่าโรงพากย์ไทยเปรียบเทียบโรงพากย์ไทยโรงพากย์อังกฤษอ่ะมันต่างกันมากเลยนะ แต่จะบอกว่า โรงพากย์ไทยของผมอ่ะ มันเกือบเต็มเลยนะเออล่อไปซะเกือบเต็มเลย แล้ว เออเสียงพากย์มันเป็นยังไง คือ เอาเอาอย่างนี้แล้วกัน คือว่า เสียงพากย์ของคุณเอม สรรเพชญ์นะครับผมผมได้ไปดูพากย์ไทยมาแล้วนี่ผมบอกเลยเลยว่า เสียงพากย์ของพี่แกน่ะ เหมาะที่จะเป็นซูเปอร์แมนจริงๆเว้ยแต่ ในกรณีที่พี่แกไม่ใช่มือใหม่นะเออ คือแบบผมเข้าใจเลยว่าทำไมแบบทางวอร์เนอร์ถึงบอกว่าเอ้ยเสียงของพี่แกนี่มันเข้าแบบทั้งนู่นนี่นั่นคือเสียงมันเข้าจริงๆครับผมแต่ว่า มันเป็นกรณีที่พี่แกไปฝึกแบบเชี่ยวชาญแบบระดับเออเป็นแบบนักพากย์มืออาชีพอะอันนั้นเสียงคือเสียงพี่แกเหมาะจะเป็นซูเปอร์แมนจริงๆแต่ว่า ทั้งแบบ การที่พี่แกมาเป็นมือใหม่แล้วก็มาพากย์อย่างเงี้ยแบบไม่เคยพากย์สักเรื่องเลยอะแล้วก็มาพากย์ซูเปอร์แมนอย่างเงี้ยมันทำออกมาดูแล้วมันดูตลกเว้ยเออจากเสียงที่พี่แกแบบว่าโอ้โหมันเป็นของดีแต่ว่าคุณให้แบบเสียงที่ถ้าเกิดว่าพี่แกเอาดีทางด้านงานพากย์อ่ะผมว่าพากย์ซูเปอร์แมนอ่ะไปแบบฝึกอีกสักสี่ห้าปีอย่างเงี้ยพากย์ซูเปอร์แมนได้เลยผมผมมั่นใจแต่ว่า เอ่อทางวอร์เนอร์ก็อาจจะเห็นแบบนี้แต่ว่าเลยให้พี่แกมาพากย์ซูเปอร์แมนโดยที่พี่แกจะเป็นมือใหม่อยู่อ่ะมันเลยออกมาดูตลกเว้ยแล้ว ผมได้ฟังเลยนะครับผมประโยคในตำนานที่ผมไปดูในหนังปุ๊บผมลุ้นอยู่ว่ามันจะมาเมื่อไหร่อย่างฉันก็เป็นมนุษย์เหมือนกับทุกคนฉันรักฉันฉันฉันกลัวเป็น เออเสียอย่างเงี้ยไอ้ไอ้ช็อตนี้ผมรู้ดูลุ้นในโรงอยู่มันจะมาช็อตไหนวะเมื่อไหร่มันจะมาวะไอ้ฉากนี้สุดท้ายมาท้ายเรื่องเลยแล้วพอเสียงพี่แกพากย์ช็อตนี้เว้ยโอ้โหผมกั้นขำในโรงอ่ะแล้วผมก็แบบผมได้ยินเสียงแบบคนขำอ่ะในโรงอ่ะแบบขำแบบแห้งๆอ่ะขำกั้นขำในโรงอ่ะเต็มเลยนะครับผมแบบขำมาก ผมก็เสียงของพี่แกนี่คุณเอม สรรเพชญ์นี่คือ มันมัน มัน มันมันได้ก็จริงแต่ว่าพี่แกมันต้องไปฝึกเว้ยไม่ใช่แบบมันจะมาพากย์เรื่องแรกอย่างนี้มันเลยดูแบบตลกแล้วมันดูแบบเสียงแต่ละฉากแต่ละฉากมันไม่เหมือนกันเลยยิ่งในฉากฉันก็เป็นมนุษย์เหมือนกันทุกคนน่ะถ้าเกิดว่าไม่ถ้าเกิดว่าหลับตาดูอ่ะยังงงอยู่เลยฮะนี่มันเสียงคนใหม่เหรอวะ เออแบบว่าเสียงที่พี่แกพากย์มาก่อนหน้านี้ตลอดทั้งเรื่องอ่ะกับเสียงที่พี่แกเป็นกับฉากสุดท้ายอ่ะดูไม่เหมือนกันเลยครับแบบอารมณ์แบบดูแบบดูเสียงมันไม่แบบอะไรนะมันไม่แบบเป็น smooth มันไม่เป็นเสียงเดียวกันเหมือนตลอดทั้งเรื่องอ่ะเออผมพูดอย่างนี้แล้วกัน อ่ะแต่ถ้าถามว่า ถ้าเกิดว่าพี่แกแบบ move on จากซูเปอร์แมนแบบอยากเอาเงินเอาดีทางด้านงานพากย์ฝึกอีกสัก สี่ห้า ปีผมว่าพี่แกพากย์ได้เลยผมผมมั่นใจว่าเสียงพี่แกเข้ากับซูเปอร์แมนอ่ะแต่ว่าอย่างนั้นแหละ อ่ะให้คะแนนเสียงพากย์ก่อนเลยเสียงพากย์ไทยนะครับผมหนึ่งเต็มสิบพอด้วยเหตุผลที่ผมกล่าวมาโอ้โห <laughs> มันแบบยังไงอ่ะนั่นแหละ <laughs> อ่ะไปดูนี่ผมกั้นขำเลยนะแบบผมไม่อยากจะขำเพราะว่าแบบอายคนชาวโอนอายคนข้างๆแต่ไอ้คนข้างๆนี่มันกั้นขำไปแล้วเรียบร้อยเอออ่ะ แต่ว่าคะแนนรีวิวหนังซูเปอร์แมนในครั้งนี้ผมจะไม่นับรวมเสียงพากย์นะครับผมคือว่าหนังซูเปอร์แมนในเรื่องนี้นี่ ข้อดีของมันนะคือโอ้ผมบอกไปเลยข้อดีที่ผมว่าผมชอบที่สุดในบรรดา ทั้งเรื่องเลยคือไอเดียนี้เว้ยก็คือไอเดียที่ว่า ผมอะติดอยู่ที่ว่าเอ๊ะ James gunn นี่ มันจะเล่นประเด็นไหนแบบว่าเฮ้ยซูเปอร์แมนดูมีความเป็นมนุษย์แบบว่าดูแบบดูมี conflict อะไรแบบนี้ ปรากฏว่าพี่แกเว้ยเล่นวิธีการที่ผมได้เรียกเลยว่าเหนือชั้นเอามากๆชั้นนี้ที่ว่ามันเหนือชั้นแต่ว่ามันก็เป็นแบบมีความเป็นแบบใกล้เคียงความจริงมากที่สุดนั่นก็คือ ปล่อยคลิปฉาวนั่นเองโอ้โห ผมเห็นไอเดียนี้ครั้งแรกนะผมอึ้งเลยนะเฮ้ย ไอเดียมันแบบมันเจ๋งจริงๆอ่ะแบบ สร้าง conflict ซูเปอร์แมนเลยแบบนี่คลิปฉาว เปิดมีคลิปฉาวซูเปอร์แมนซูเปอร์แมนมานี่เออเฮ้ยผมแบบผมซื้อไอเดียนี้เลยนะแบบสุดยอดมากใครใครมันคิดเนี่ย มันเป็นไอเดียที่มันใกล้เคียงกับความจริงแล้วมันก็มันมันใช้ได้จริงอ่ะมันมันอินที่จริงอ่ะเออไอเดียคลิปฉาวนี่ผมชอบมาก แต่ว่าที่พี่แกแบบเกริ่นนะที่แบบไปดูรีวิวแบบว่ามันมีการเมืองนู่นนี่นั่นผมว่ามันการเมืองเหรอวะ ผมว่าไอ้ภาค Man of Steel มันยังดูมีความเป็นการเมืองมากกว่าอีกเออแต่ภาคนี้มันมันการเมืองเหรอวะมันก็แค่แบบคนคนโลภมากสองคนมาคุยกันแค่นี้มันมันการเมืองเหรอวะเออ เออแต่คลิปแต่ที่หลายๆคนบอกว่า Lex Luthor นี่ภาคนี้มันดีนะผมก็จะบอกว่า เอ่อ Lex Luthor นี่ พี่แกนิโคลัสโฮสนี่เล่นเล่นดีนะมากนะแล้วก็แบบดูดูว่าพี่แกเนี่ยมันดูฉลาดจริงเว้ยแต่ว่า มันบางทีอ่ะในเรื่องอ่ะผมก็สงสัยอยู่ว่า คือคือ Lex Luthor ความดีความชอบของพี่แกนี่มันถูกกลบด้วยสิ่งเดียวก็คือความโอเวอร์ของพี่แกเว้ยเออพี่แกทำอย่างนู้นอย่างนี้ซะโอเวอร์ลงทุนสร้างนู่นสร้างนี่แบบเวอร์วังอลังการเพื่อที่จะกำจัดซูเปอร์แมนผมรู้สึกว่ามันดูแบบถ้าเป็นคนปกติเนี่ยมันจะดูลงทุนมากไปหน่อยเออ เหมือนกับ คุณลงทุ่มงบเป็นพันล้าน เพื่อที่จะตามหาอะไรนะคุณทุ่มทุ่มงบเป็นพันล้าน เพื่อที่จะไปงมเข็มในมหาสมุทรอย่างนี้นะเออมันฟังดูมันมันฟังดูประหลาดอย่างนั้นเลยนะ ผมรู้สึกว่า พฤติกรรมของเล็กซ์ลูเทอร์บางทีมันก็อาจจะไม่ make sense สักเท่าไหร่นะ แต่ที่พี่แกทำไปทั้งหมดนี้เพื่อเพื่อความอิจฉาเว้ยเออ ผมก็รู้สึกว่า เอ๊ะ เดี๋ยวเหตุผลแค่นี้มันได้เหรอวะ แต่ยังว่าแหละ ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนรวยระดับเล็กซ์ลูเทอร์ฉันนี่เชื่อว่าสร้าง Pocket Universe ซึ่งผมได้ยินไอเดียเรื่อง Pocket Universe ครั้งแรกเนี่ย มาจากเรื่องอะไรวะ ดาวสามถีหรือเปล่า เออ นั่นแหละ ผมรู้สึกว่า เฮ้ยทำไมมันดูคุ้นๆจัง แต่ว่า Pocket Universe กับที่ Lex Luthor ตีความมันก็อาจจะมีความใกล้เคียงกันนิดนึง อ่ะ ประมาณนี้ กับดาวซานถีอ่ะกับ Lex Luthor ตีความมันก็ใกล้เคียงกัน แต่ว่าเอาเป็นว่า เอ่อ Lex Luthor นี่มันดูเป็นแบบ คือถ้าเกิดว่าพี่แกแบบ ลดความโอเวอร์ลงไปมาหน่อยแบบไม่ต้องแบบลงทุนอะไรมหาศาล แล้วก็แบบกำจัดซูเปอร์แมนได้ระดับนี้อ่ะผมว่าผมว่าเล็กซ์ลูเทอร์มันจะเป็นตัวละครที่สมบูรณ์แบบมากเลยเว้ยแต่ว่ามันถูกกลบด้วยแบบพี่แกมันทำอะไรโอเวอร์ไปหน่อยในชนิดที่แบบว่าผมฮะแบบนี้มันก็ได้เหรอเออ มันดูแบบอย่างอย่างนั้นแหละเล็กซ์ลูเทอร์มันเลยอาจจะยังไม่สุดขนาดนั้นนะครับผม แล้วซูเปอร์แมนที่บอกว่าประเด็นระหว่างซูเปอร์แมนกับลูอิสเลนนี่คือ ถามว่าเคมีมันเข้ากันไหม airtime มันน้อยไปหน่อยครับ เออ แค่นี้แหละ คือ airtime ระหว่างซูเปอร์แมนกับลูอิสเลนนี่ มันน้อยมากชนิดที่บอกว่า จะบอกว่านักแสดงมันเคมีเข้ากันหรือเปล่า มันก็บอกได้ แต่จะบอกว่ามันไม่เข้ากันไหมมันก็บอกได้ครับ เพราะว่ามันเหมือนต้องให้เวลามากกว่านี้ผมผมยังตัดสินไอ้ตรงนี้ไม่ได้เท่าไหร่ แต่ว่าสิ่งที่ผมตัดสินได้เลยครับ ผมว่าในเรื่องนี้ซูเปอร์แมนมันไม่ใช่พระเอกเว้ย พระเอกจริงๆคือไอ้มิสเตอร์เทเลฟิก โอ้โหแม่งโคตรเท่เลย แบบบทเด่นมากชนิดที่ว่ากลบรัศมีซูเปอร์แมนแบบชนิดที่เรียกว่าไม่ไม่ลืมหูลืมตาเลย เออมิสเตอร์เทเลฟิกนะครับผมถือว่าเป็นพระเอกของเรื่องนี้ไปเลย ถ้าเกิดแบบเหมือนเหมือนหนังซูเปอร์แมนมันเป็นซูเปอร์แมนนี่เป็นตัวประกอบเกรด A เออเป็นตัวประกอบเกรด A เกรด B แต่มิสเตอร์เทเลฟิกนี่โอ้โหนี่คือข้านี่คือพระเอกแบบเอาหนังไปทั้งเรื่องเลยก็ว่าได้นะครับผมส่วนตัวละครทีม Justice Gang อันนี้แบบรู้สึกว่าโผล่มาน้อยแล้วมันก็โชว์โง่ไปหน่อย โดยเฉพาะไอ้กายการ์เนอร์นี่คือแบบโผล่มาเล่นมุกแต่ว่ามุกมันก็แบบดูแปลกๆอยู่นะอ่ะแต่อย่างนั้นแหละ อ่า เอ่อมิสเตอร์เทเลฟิกนะครับผมบอกเลยเลยว่าพี่แกนี่คือพระเอกของเรื่องนี้แบบเออแบบชัดเจนแบบรัดดบกลบรัศมีซูเปอร์แมนแบบเกลี้ยงเลย เออและที่แปลกๆนะคือเรื่องนี้นี่ใครสังเกตไหมว่าซูเปอร์แมนนี่ในเรื่องนี้นะมันดวลหนึ่งหนึ่งมันไม่เคยชนะใครเลยนะผมลองนับดูแล้วนี่อัตราชนะในซูเปอร์แมนเรื่องนี้นะศูนย์เปอร์เซ็นต์ถ้วนไปแบบดวลหนึ่งหนึ่งนี่มันไม่ชนะใครเลยนะจริงๆมันต้องแบบมีตัวช่วยนู่นนี่นั่นอยู่ๆไอ้นี่มาอยู่ๆก็แบบอ่ะลุมซูเปอร์แมนบ้างแต่ลุมซูเปอร์แมนและซูเปอร์แมนลอยขึ้นแล้วก็แบบทิ้งตัวลงมาอันนี้ผมไม่นับว่าซูเปอร์แมนชนะนะเออผมไม่นับนะ แต่ว่าผมนับดูแล้วครับซูเปอร์แมนนี่ในเรื่องนี้อัตราชนะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถ้วนแบบภาพจำที่แบบเราเห็นซูเปอร์แมนมันแข็งแกร่งแบบเอ่อ Man of Steel อย่างนี้นะลืมไปหมดเลยครับเรื่องนี้นี่เออมันมันมันไม่ได้ขนาดนั้นนะซูเปอร์แมนเนี่ยโอ้โหแบบตัวตัวประกอบอะอันที่เออ Mister Terrific คือพระเอกเออจริงๆพี่แกดูเด่นจริงเว้ยและคราวนี้ไอแบบซูเปอร์แมนแล้วมันก็ไม่ได้เก่งกาจขนาดนั้นอัตราชนะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถ้วน และคราวนี้ครับผมฉากแอคชั่นนี่ใครแบบใครคาดหวังจะดูฉากแอคชั่นนะผมบอกเลยว่า มันมันค่อนข้างที่จะมีน้อยนะเออจริงๆ คือ ในบรรดาหนัง dc ทั้งหมดนะแบบตั้งแต่มีหนัง dc มาเนี่ย ตั้งแต่ไออ่ะไม่ตั้งแต่มีหนัง dc ตั้งแต่อ่ามีหนัง dc มาน่ะคือ ผมชอบฉากต่อสู้ฉากเดียวที่แบบว่าผมว่าเป็น the best และบางเผื่อมันดีกว่าฉากใน Marvel ด้วยคือฉากระหว่างแบทแมนปะทะซูเปอร์แมนเออฉากเนี้ยมันแบบมันเป็นการต่อสู้ที่มันดูสนุกเว้ยแล้วถ้าเกิดว่าแบบในหนังซูเปอร์ฮีโร่อะฉากแอคชั่นไหนมันสนุกสุดนะครับผมผมก็บอกเลยว่าฉากแบทแมน versus ซูเปอร์แมนผมให้เป็นอันดับที่หนึ่งมันสนุกมาก แล้วคราวนี้เอ่อฉากในเอ่อซูเปอร์แมนภาคนี้อ่ะ มันดูมันดูไม่ได้สู้กันเยอะอ่ะเข้าจริงมันก็ไม่ได้สู้กันเยอะขนาดนั้นนะเออมันไม่ได้แบบตุ้มตามแบบเอ่อ Man of Steel แบบตุ้มตุ้มแบบเมืองเละเทะไปขนาดนั้นมันก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยมีขนาดนั้นสักเท่าไหร่นะเออแต่ว่า เออถามว่ามันดีไหม ถ้าเทียบกับแซ็กชไนเดอร์ผมว่า james gunn ยังยังไม่ถึงขนาดนั้นฉากต่อสู้มันดูแบบอาจจะดูแบบมันดูเหมือนเป็นการ์ตูนมากไปหน่อยเออผมผมว่าอย่างนี้นะ เอ่อแล้วก็ ซูเปอร์แมน ในภาคนี้หากใครถามผมว่า หากใครถามผมว่าเอ้ยวันหยุดทั้งทีอ่ะผมมีโควต้าหนึ่งเลือก มีโควต้าให้เลือก สองเรื่องระหว่างซูเปอร์แมนกับไดโนเสาร์ Jurassic World Rebirth จะให้ไปดูเรื่องไหน ผมก็จะบอกไว้ว่า ไปดู Jurassic World Rebirth นะครับผมผมแนะนำถ้าถ้าเกิดมีคนถามผมอย่างนี้นะว่าจะไปดูเรื่องไหนระหว่างสองเรื่องนี้ผมก็บอกว่า เออดู Jurassic World Rebirth น่าจะมันกว่าและยิ่งตัดสินใจง่ายขึ้นถ้าเกิดว่าโรงโรงที่โรงที่คุณจะไปดูอ่ะมันมีแต่พากย์ไทยอันนั้นตัดสินใจง่ายเลยไปดูไปดูไดโนเสาร์ดีกว่าครับผมอ่ะเพราะว่า Jurassic World Rebirth นี่ผมให้ไป เจ็ดจุดห้า เต็มสิบนะแต่ว่า Superman นี่ คือ ผมให้ไปเจ็ดเต็มสิบแล้วกันเพราะว่าผมรู้สึกว่าฉากไคลแม็กซ์นี่มันดูเหมือนกับมันจะขาดอะไรอีกนิดนึงอ่ะและฉากที่มันควรจะซึ้งอ่ะมันก็ดูเหมือนมันจะขาดมันเหลืออีกนิดนึงอ่ะมันก็จะแบบมันจะคลิกแล้วอ่ะ แต่ผมก็แบบแปลกใจอยู่นะเวลาเวลาแบบมันเปิดหนังมาด้วยแบบ สองชั่วโมงนิดๆเออหนังยาวแค่สองชั่วโมงนิดๆแต่ถ้าเกิดว่าเป็นหนัง เอ่อสองชั่วโมงแบบยี่สิบอย่างนี้เนี่ยมันมันอาจจะพอดีเลยมันอาจจะเล่าเรื่องอะไรได้เยอะแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าเออนี่ไปเปิดดูแล้วสองชั่วโมงเก้านาทีผมไม่แน่ใจว่าทาง james gunn หรือทางเบื้องบนเออเบื้องบนน่ะสั่ง james gunn มาว่าหนังนี่ไม่ควรยาวไปกว่านี้นะแบบเราจะส่งผลต่อโรงเพราะว่าถ้าเกิดว่าหนังยาวสองชั่วโมงครึ่งนี่รอบฉายนะครับผมมันนั้นก็จะลดลงหนึ่งรอบเลยนะเออมีโอกาสทำเงินได้น้อยลงอ่ะเอาเป็นว่าถ้า มันหนังมันยาวสักสองชั่วโมงครึ่งนี่ผมว่ามันมันจะดูดีมากเลยมันจะเล่าเรื่องอะไรได้เยอะผมว่ามันจะคลิกกว่านี้เลย อย่างฉากต่อสู้นี่ฉากไคลแม็กซ์ผมรู้สึกว่ามันดูแบบมันดูจืดไปหน่อย แต่ถ้าพูดอย่างนั้นนะผมไอ้ Jurassic World Rebirth มันก็จืดไม่แพ้กันนะเอาว่ากันตามตรงอ่ะมันฉาก ไอ้แอคไอ้ไคลแม็กซ์นี่มันดูจืดไปหน่อยแล้วยิ่งฉากซึ้งนะครับผมฉากซึ้งที่ผมซึ้งจริงๆมันมีอยู่ฉากเดียวก็คือฉากที่ เอ่อคุณพ่อของคลาร์กเคนน่ะมาพูด บอกเอ้ยให้กำลังใจลูกเนี่ยอย่าไปสนไอ้คลิปเช้านู่นนี่นั่นมึงอย่าไปสนนี่ เราน่ะเป็นตัวของตัวเองเอออย่างนี้อุ้ยแบบถ้าเกิดว่าให้เวลา airtime ให้มันแบบดูบิวอารมณ์มากกว่านี้นะครับผมผมจะบอกได้เลยว่ามันจะเป็นเรื่องที่ ดีแล้วมันผมผมเพอเพอผมอาจจะซึ้งเลย แบบ มันถ้าเกิดว่ามันให้เวลามากไปกว่านี้มันอาจจะเป็นเกรดคล้ายๆกับการเดียนภาคสองอ่ะตอนที่ยอนดูตายอ่ะอาจจะเป็นเกรดระดับนั้นเลยแต่ว่า พอมันให้ airtime มันเท่านี้อ่ะผมรู้สึกว่ามันทำไมมันดูแบบเหมือนขาดขาดมันอีกนิดนึงอ่ะมันมันจะคลิกอยู่แล้วมันมันจะได้อยู่แล้วแต่ว่ามันเหมือนขาดอะไรไปอย่างนึง แต่ว่าอ่านั่นแหละ เออแล้วก็ผมอยากจะบ่นนิดนึงคือไอ้คริปโตไอ้หมา Superdog นี่ มันเป็นตัวละครที่น่ารำคาญมากเลยนะในเรื่องเนี่ยโอ้โหแบบ เวคริปโตมันทำอะไรแบบมันดูไม่ค่อยดั่งใจสักเท่าไหร่ในบางกรณีไม่ได้บางกรณีหลายกรณีเลยแล้วผมก็แบบเฮ้ยแบบถอนหายใจอย่างเงี้ยมันดูเป็นแบบ ถ้าเกิดว่าหนังตัวไหนน่ารำคาญที่สุดในหนังนะครับผมผมก็จะบอกได้เลยว่าเป็นคริปโตสำหรับซูเปอร์แมนนะครับผมเจ็ดเต็มสิบมีความเป็นมนุษย์อู้ผมชอบไอเดียคลิปฉาวมากเลยนะอ่ะแต่เสียดายที่ว่าไอคลิปประเด็นเรื่องคลิปฉาวนี่มันเสือกขยี้แค่ฉากนั้นอ่ะแล้วมันก็หลังจากนั้นมันก็ไม่ได้ค่อยขยี้อะไรประเด็นนี้ต่อสักเท่าไหร่เลยนะครับเจ็ดเต็มสิบครับผมสำหรับซูเปอร์แมนอ๋อแล้วก็เรื่องนี้มี end credit สองตัวนะครับผมถามว่าไม่ดูได้ไหมได้ครับเพราะว่ามันไม่ได้สำคัญอะไรเลยก็คือแบบ end credit มีสองตัวข้ามได้ก็ข้ามครับ